ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหา
อะไรเนี่ย
กิน
แต่งเถอะแม่
เฮ้ย นี่ พวกกูไม่ได้มีญาติเป็นกระป๋องสีนะมึง
แม่แต่งไปเถอะค่ะเนี่ยสวยสุดแล้วเนี่ยมองจากดาวอังคารมาก็รู้ว่าพวกคุณแม่กองกันอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่พวกแม่เป็นพิธีกรผู้หญิงทำมาหากินนะนี่กูไม่ได้เป็นงานสี TOA นะมึง
คุณแม่อันนี้แหละสวยสุดแล้วพอคุณแม่จะมีโอกาสแต่งอย่างเงี้ยอีกไม่เท่าไหร่ละค่ะในชีวิต
มันไม่มั่นใจเลยอ่ะ
นี่ค่ะเดินไปเนี่ยเชื่อหนูหมาเจอหมาต้องหยุด ตัดสินใจว่าจะกัดหรือจะเห่า
ไม่แต่งสีขนาดนี้เพื่ออะไรเนี่ยเฮ้ยนางแมน
ให้เข้ากับแขกรับเชิญของเราวันนี้ไงคะแม่
โอ้ยแขก
เลย
เดี๋ยวก่อนที่จะเถียงกับอีเบนซ์เราสวัสดีคุณผู้ชมแล้วหรือยัง
ยังเลยอ่ะ
เถียงกันอยู่นี่แหละคุณผู้ชมค่ะมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ นี่คือรายการผู้หญิงทำมาหากิน
เป็นงานนะมึงอ่ะ
อย่างเงี้ยเก่งนะ
เก่ง
โอ้โหนี่แล้วถ้าใส่ชุดแบบนี้ไปเดินแถวบ้านควายมันเลยขวิดกันเหรอคุณแม่
ดูดีนะดูสดชื่นขึ้นมาเลย
นี่ถ้าเราอยู่ดาวอังคารเรามองมา
แม่แล้วป๋าเห็นยัง
ป๋าชอบ แต่เอาวิกมาใส่แล้วป๋าบอกเหมาะมากเพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยไม่ได้แปลกแต่อาหารแปลกยันเจ้าของเขามาจากไหนไม่รู้แต่ที่รู้ชื่อร้านเรือนแพเชิญต้อนรับพี่ตุ้มพร้อมๆกันเลยค่ะพี่ตุ้มจ้า
เป็นยังไงอะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่คือพี่ตุ้มเจ้าของร้านเรือนแพ
พี่ตุ้มจ๋าพี่ขายอะไร
พี่ขายอะไร
อ่ะฮะ
พี่ก็ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยตักเอ้ย
ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวสภาพพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวแต่งแบบนี้เหรอพี่
เอ้าแล้วสภาพอย่างนี้มันเป็นยังไงหรือมันขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เป็นเพราะอะไรไหนบอกพี่มาสิหรือจะให้พี่ไปร้องเพลงแข่งกับ
พี่จ๊ะหนูไม่ได้ไปฆ่าพ่อฆ่าแม่
พี่ตุ้มขายก๋วยเตี๋ยวคุณผู้ชมขายยกร้านก๋วยเตี๋ยวพี่ตุ้มมาเลย
ว้าว ก๋วยเตี๋ยวหลายเมนูนะ
จ้ะนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวพี่ตุ้มจ้ะ
ร้านพี่จริงเหรอเนี่ยหน้าตาก๋วยเตี๋ยวมันไม่เข้ากับพี่เลยนะ
คนขายหล่อไงล่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างพี่พูดมาเลย
โอ้โหร้านพี่มีทุกก๋วยเตี๋ยวมีตั้งแต่เมนูพิสดารก๋วยเตี๋ยวส้มตำมหัศจรรย์และก๋วยเตี๋ยวมะม่วงแปลกพญาสุกรนอนในสวนปูเจ๋งและพระถังทำจากดอกพิกุลตื่นเทศกิโลแข็งแรงทั้งปีไม่ต้องเคี้ยวเลยดูดจบจบจบสกอยสาวก็มีเด็กสกอยแว้นมอเตอร์ไซค์ตักแดดดำปีไก่หมูดำครบตักโคโยตี้ลองบีเลย
เฮ้ย เมนูแปลกทั้งนั้นเลยอ่ะ
เนี่ยหนูงงมากเลยเมื่อกี้พี่ตุ้มบอกว่าก๋วยเตี๋ยวส้มตำมันเป็นยังไงอะ
มันมายังไงพี่ตุ้มจ๋า
มันมาแบบไหนหรือ มายังไงวะ
พี่คิดได้ยังไงอะพี่เอาส้มตำก๋วยเตี๋ยว
ถามได้ประเทศมันมายังไง ถามว่าพี่คิดได้ยังไงไปถามว่ายังไงกูจะให้ตอบต้องตอบ
โอเคอ่ะกูผิดโอเค
ตกลงมายังไงมันคิดยังไงก็คือมีวันหนึ่งเนี่ยพี่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วพอดีพี่อยากจะทำก๋วยเตี๋ยวส้มตำเมียพี่มันก็เลยด่าว่าก๋วยเตี๋ยวบ้าน มึงเหรอต้องมานั่งเอาสากกระเบือตำอะไรเงี้ย
สรุป
ว่าพี่ก็เลยเอามะละกอกับแครอทเอามารวมกันแล้วก็ตาให้กิน อาบน้ำแล้วนะเว้ย
พี่นี่กวนดิ
อันนี้กินได้แล้วยังอันนี้ปรุงหรือต้องใส่น้ำอะไร
ไม่ต้องอะไรเลยหนูแหม่มแค่เอามือคลุกแล้วก็กินได้เลย
ช้อน
ช้อนเหรอ
แทนที่จะเป็นแค่ผักเขาก็ใช้เส้นมะละกอกับเส้นแครอทเนี่ยลงไปในเป็นผักของก๋วยเตี๋ยว แล้วก็กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่มีเส้นส้มตำหูน้ำลายไหลมากเลย
ส้มตำมีส้มตำด้วยเออขอบคุณค่ะทำไมช้อนเยอะ
พี่แหม่มแล้วมันจะเข้ากัน
สิมันฟิวชั่นมันฟิวชั่น
ลองชิม
เดี๋ยวหนูสงสัยมากเลยที่เขาว่าพี่บ้านี่พี่บ้าจริงใช่ไหม
ถ้าเกิดบ้าถ้าเกิดฉันบ้าพวกเธอก็บ้าคุยกันฉันรู้เรื่องได้ไง
อร่อยมาก
ไม่บ้าหรอก
แล้วโคโยตี้
ชื่อก็บอกแล้วว่าโค โยตี้ก็คือเนื้อโคขุนลิปอา
ง่าย
ไหนคือโคโยตี้คือไหน
นี่ไงโคโยตี้อันนี้สกอยสาวคือหมูดำคุโรบุตะ
พี่แต่มันดิบอยู่อ่ะพี่ตั้ม
บ้าบ้าบ้าอุ้ยตายยังไม่เปิดเตาเลย
พี่จ๊ะจริงๆนะแกเป็นคนล้นแกเป็นคนล้นอย่าไปใส่ใจแกเลยแต่จริงๆของแกอร่อย
ตักกินอะไรตักมานี่มาตักมาอยู่ข้างๆ
พี่ให้หนูกินอะไรหนูก็กิน
ตักชักชอบกินอะไรล่ะ
กิน
นุ้ยไหมตักกินนุ้ยไหม
โอ้นเบื่อแล้ว
เออตักกินตุ้มดีกว่าไหม
หนูอดตายดีกว่าอดตายดีกว่าพี่ ผู้ชมก๋วยเตี๋ยวใส่สตรอเบอรี่บ้าไปแล้ว
นี่ถ้าเกิดอันนี้นะได้นี่นะถ้าเกิดก๋วยเตี๋ยวส้มตำนี่นะเฮ้ยถ้าเกิดได้ปลารับ ป้าสุนะอร่อยไตเลย
โอ้ เป็นไง
อร่อยอร่อยเป็นเกาเหลาเหรอคะ
เกาเหลาเดี๋ยวพี่ทำเกาเหลาให้กิน
โอเค
นี่เกาเหลานี่รสจัดเลยนะ
โอ้โหพี่ตุ้มแต่เผ็ดเหมือนกันนะ
แกทำอร่อยคุณผู้ชม
แต่อร่อยแต่รสจัดดีอ่ะ
แกเป็นคนล้นอย่างนี้รู้ไหมแกเป็นคนขายพี่ตุ้มเปิดร้านขายกี่โมงจ๊ะ
ค่อยๆนางไม่คุยด้วยอยู่ๆนางก็ปิดสวิตช์ทั้งนั้น
ดูทุกคนจะถอดใจไปกับพี่ตุ้มหมดเลยนะคะช่วงหน้ามาเอาใจช่วยพิธีกรของเราค่ะว่าจะรับมือกับพี่ตุ้มกันอย่างไร
ช่วงชีวิตดีเพราะมีเธอ ร่วมทำมาหากินโดยคอลลาเคนโกะคอลลาเจนที่หนูแหม่มเลือก
เด็กๆสคริปต์วันนี้ใช่ป่ะ ใช่ค่ะ พี่โจ้ขอกาแฟหน่อยดิ
จ้ามาแล้วจ้าพี่หนูแหม่ม
แหม่มค่ะป๋าสั่งคอลลาเคนโกะมาให้ค่ะจาก 1577
พี่โจ้ต่อไปนี้นะ ไม่ต้องรอให้ขอนะ มาพร้อมกันเลย กาแฟและคอลลาเคนโกะชงในน้ำร้อนน้ำเย็นนะ ได้หมดเลย จะบอกพี่โจ้ให้กับแอนด้วย และยิ่งพวกเรานะทำงานนะวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งออกวิ่งเข้าอยู่แบบนี้ ร่างกายเนี่ยเราต้องดูแลเป็นพิเศษทุกส่วน โดยเฉพาะเรื่องของข้อต่อตามร่างกาย นอกจากอาหารที่เรากินนะให้มันครบ 5 หมู่แล้วออกกำลังกายนุ่มเลือกคอลลาเคนโกะเพราะว่ามีส่วนผสมที่หลักๆเลยนะ คอลลาเจนชนิดที่ 2 คอลลาเจนเปปไทด์แคลเซียม L-threonate และผงกระดูกอ่อนปลาฉลาม ที่สำคัญคือไม่มีกลิ่นคาวค่ะ ดื่มง่าย
จะต้องสั่งซื้อบ้างแล้ว แล้วจะฝากซื้อให้แม่ด้วยนะคะพี่หนุ่มแหม่ม
แม่ดื่มเหมาะมาก นี่เลยจ้ะท่องสิจ๊ะ
1577
หยิบมือถือขึ้นมาหยิบมือถือขึ้นมาด่วนๆคุณผู้ชมด้วยเช่นกัน เพราะอะไรรู้ไหมคะที่ให้หยิบมือถือขึ้นมา เพราะว่าเรามีโปรพิเศษค่ะ คุณผู้ชมกด 1577 แล้วฟังให้ดีนะคะ 1 กล่องราคา 3,200 บาท เราแถมให้อีก 2 กล่องค่ะ คุณจะได้ 3 กล่อง จากราคาปกติเนี่ย 9,600 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 3,200 บาทเท่านั้นเอง และโทร 1577 ตอนนี้ 50 สายแรกคุณผู้ชมรับไปเลยค่ะ หมอนรองขาเดลิเซีย 1 ใบส่งฟรีทั่วประเทศคุณผู้ชมขาเก็บเงินปลายทางได้ด้วย add ไลน์ด้วยก็ได้นะคะ add ข้างหน้าคอล่าเคนโกะเลยค่ะ เงินมาของไปสบายมาก
ค่ะ 1577 นะคะ
เห็นไหมคุณผู้ชมต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เลย
ขอคอลลาเจนครับพี่หนูแหม่มหน่อยครับผมเอาโปรพี่หนูแหม่มเลยนะครับโปรพี่หนูแหม่มโปรพี่หนูแหม่มโปรพี่หนูแหม่มนะครับ
ร่วมทำมาหากินโดย
คอดี้พลัสถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรจน์มั่นใจ
พี่ฮะพี่ตั๊ก
อะไรของแม่อันนี้เสร็จยังอันนี้เสร็จยัง
ชื่อไก่น่ากลัวมาก
ให้ลองชิมดู
ได้กินเฉพาะวันเสาร์นะพี่ตุ้มบอกอ่ะ
อร่อยมากคุณผู้ชม
อะไรนั่นอะไรนะ
เมนูกระจายกับส้มตำแล้วสุดยอดเลย
น่ากินมากเลยอ่ะ
ใช่ แล้วมันกรอบหมดเลยมีเครื่องเทศนะมีกระชาย
อันนี้อร่อยจริงว่ะ
อันนี้คือสกอยสาวเด็กสกอยแม่งชอบแว้นมอเตอร์ไซค์
พี่ตุ้มจ๋าพี่ตุ้มแล้วมันจะสุกเหรออย่างนั้น
นี่ไงสุกแล้วเห็นยังมันเป็นหมูดำสไลด์
มันใส่อะไรอ่ะ
พี่ตุ้มจ๋า
จ้า
ร้านเปิดแล้วก็ปิดกี่โมงจ้า
8:30 เช้าถึง4 โมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์เลยวันอาทิตย์อดขายตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์
คุณผู้ชมนี่คือวิธีขายของเขาธรรมดาโลกไม่จำเอาตั้งแต่ชุดเอาตั้งแต่วิธีการขาย คุณผู้ชมถ้าไปตอนแกปิดร้านหรือกำลังจะปิดนะแล้วไปพอดีปิดนะ
ปิดเลยอดเลย4 โมงปุ๊บอดเลยสัญญาณต่อไปนี้เวลา48 16 นาฬิกา
ปิดเลยถ้าเป็นเราเรายังพอแบบมาเดี๋ยวมาไกล
มา
เอาลุ่มมารวย
แกบอกเชิญกลับไปได้เลยเธอกลับไปได้เลยตั้งแต่เช้าเปิดทำไมไม่มาทำไมพอจะปิดแล้วมา
ไล่ลูกค้า
ตักกินอะไรตักกินอะไร
มันก็จริงของเขานี่ฉันมีแขกรับเชิญอีกคนนึงจะมากินด้วยให้กินได้ไหมตาตุ้ม
เธอไม่ว่า
เป็นคนสวยนะ
สวยก็
ทำไมพูดแบบนี้อ่ะเดี๋ยวพอเห็นหน้าเขาแล้วนะเราจะไม่พูดแบบนี้คุณแม่ลองเรียกมาไหม
โบวี่ค่ะ
ขอกินด้วยได้ไหมคะ
หมันไส้
เมื่อกี้ไม่พูดอย่างนี้
เมื่อตีนี่กูอยู่กับพวกอะไรวะเนี่ย
เผ็ดทานได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคงั้นยกให้อร่อยมาก
เฮ้ยโบวี่อร่อยจริงลูก
พี่ตุ้มจ๋าเล่าจริงๆอันนี้เรื่องจริง
อร่อยอ่ะ
ซีเรียสพี่ตุ้มจ๋าพี่ตุ้มทำอาชีพอะไรมาบ้าง
ต้องอยากรู้พี่ตุ้มจ๋า
พี่ก็ขายของโชห่วยทั่วไปนี่แหละแต่พอดีลุงแกรวยกว่าแกมาเปิดข้างหน้าเสร็จ
พอเสร็จแล้วโชห่วยไปไม่รอดก็เลยมาขายก๋วยเตี๋ยวถูกไหม
มันไม่กินเผ็ดอ่ะ
เผ็ดแต่ไม่
ใส่ใจ
ไม่ใส่ใจพี่เลยอ่ะ ให้หนูตอบให้ก็ได้ใช่พอร้านโชห่วยไปไม่รอดก็เลยมาขายก๋วยเตี๋ยว
ดีมากลูกค้ารสชาติไก่แกดีไหม
ดีมากร้อนอยู่ด้วยโอ้อร่อยอ่ะ
พี่ตุ้มทำมาหมดแล้วคุณผู้ชมค่ะรางน้ำฝน
ทำหมดเลย
เหล็กดัดเหล็กดัดพอรวยแล้วเลิก
เอาทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะพี่ตุ้ม
ชีวิตเราต้องมีความสุขนะ
จริงๆงานที่พูดมาเหล็กดัดรางน้ำฝนอะไรเงี้ยแกทำมาหมดแล้วรวยนะคือไม่ได้ขาดทุนรวย
แต่ว่ามันไม่มีความสุขไงเราก็ไม่ได้อยู่บ้านอะไรเงี้ยคือวันหนึ่งอะพี่อะพอเราเดินเข้าอายุประมาณสัก ต้นเข้าวัยฉากกันเราเข้าวัยฉากกันปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่าทำไมว่าชีวิตกูต้องลำบากกูอยู่บ้านกูก็มีต้นไม้ให้ดูมีของให้เห็นมีอะไรต่ออะไรกูจะทำไงให้คนมันมีความสุข พี่ก็เลยนั่งคิดว่าเอาละวะกูเอาไอ้สูบก๋วยเตี๋ยวกลับมาดีกว่าเราอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ บำบัด ด้วยธรรมชาตินะทุกคนนะ
ต้องอยู่ยังไงชีวิตถึงจะมีความสุข
อยู่แบบไม่มีหนี้ก็สุขอย่ามีหนี้ห้ามมีหนี้เด็ดขาด
รู้ไหมแกเป็นคนซื้อของทุกอย่างเป็นเงินสดนะ
เพราะอะไรพี่เพราะอะไร
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปซื้อผ่อนแล้วมันกินดอกเบี้ยฉัน
คือพี่ตั้งจะเกลียดการเป็นหนี้ไม่ชอบ
ถ้าอยากได้อะไรแกจะเก็บเงินพอเก็บเงินแล้วก็ได้ซื้อคุณผู้ชมค่ะอันนั้นคือของเครื่องใช้นะส่วนอีกอันหนึ่งที่แกซื้อประจำเลยแล้วซื้อทีละเยอะๆคือเสื้อเดี๋ยวทีมงานจะส่งเสื้อพี่ตุ้มมาให้ดูนี่เสื้อพี่มีทั้งหมดกี่สีเคยนับไหม
ไม่รู้พี่ชอบอ่ะพี่ว่ามันมีความสุข
แล้วเวลาสั่งทุกสีคุณผู้ชม
สั่งหมดเลยสั่ง
สีหนูได้ยินเรื่องพี่ตุ้มแล้วหนูรู้สึกยังไงนอกจากกินของเขาแล้ว
หนูรู้สึกว่าพี่แบบ พี่ได้หลุดพ้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โอ้ยพี่สำเร็จไปต้องนานแล้ว
ฟังเขาเดี๋ยวนี้ จะฟังไม่ฟัง
ฟังครับ
ฟังเฉย
หนูอยู่ใกล้เดี๋ยว2 ที 8 รูเนี่ย
หลุดพ้นขีดจำกัดของภาพที่คนทั่วไปตั้งไว้ของความสำเร็จ คือคนทั่วไปเขาจะมีโดยเขาเราอยู่ในสังคมที่มันแข่งขันเราก็คิดว่าเราสำเร็จคือเราต้องแข่งขันแล้วขึ้นไปเป็นที่หนึ่งขึ้นไป
อันนั้นเราเรียกว่าสำเร็จ
พี่วางมันลงได้แล้วพี่ก็รู้ว่าความสุขที่แท้จริงมันคืออะไรก็ถือว่าพี่เป็นคนที่แบบว่าโชคดีมากเลยค่ะคิดดี
สาธุ
เห็นไหมคุณผู้ชมถ้าจะแวะไปแวะไปได้นะคะ ที่ร้านเรือนแพ ไปได้ทุกวัน
ทุกวันยกเว้น
วันอาทิตย์วันอาทิตย์เป็นวันหยุดเนื่องจากว่าพี่ตุ้มเนี่ยเป็นคนไปเล่นเครื่องบินบังคับ
จ
จริงเหรอ
ใช่พี่เป็น
ซื้อเครื่องบินบังคับใช่อันนี้คือความสุขของเขากับการไปต่างจังหวัดแล้วก็ไปทาสีบ้าน
ที่ชอบมากเลย
เมียไม่ให้ทาสีในกรุงเทพ ที่บ้าน
บ้านพี่มีบ้านที่อยู่แก่งกระจาน
ถ้าเป็นแก่งกระจาน
ข้างหน้าบ้านพี่ก็จะเป็นอ่างพี่เป็นเด็กติดอ่าง
แวะไปได้คุณผู้ชมขาถ้าอยากปวดหัวเหมือนเราวันนี้ แวะไปเลย
ร้านอยู่ที่ไหนพี่ตุ้ม
ร้านพี่อยู่
พรานนก
ข้างถนนและติดคลองด้วย
ที่ไหน
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแพอยู่ซอยสวนผัก50ถนนสวนผักแฝมฉิมพีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรามหาดิลก ไปนะ
ถ้าไปคุณผู้ชมเตรียมความปวดหัวไว้นิดนึงปวดหัวตั้งแต่เรื่องสีเสื้อละเรื่องสีเสื้อไม่พอปวดหัวเรื่องอาหารปวดหัวเรื่องอาหารไม่พออย่าไปคุยกับแกสั่งอาหารแล้วนั่งกินเฉยๆจ่ายเงินแล้วกลับบ้านอย่างเดียว จะได้ไม่เวียนหัวไม่เวียนหัว
ไม่กินนิ่งๆพอกินนิ่งๆ
แต่วันนี้แกน่ารักเมื่อไหร่เราเรียกหาแกมาเลยแกเป็นคนน่ารัก
เดี๋ยวเรียกหาแกมาเลย
ไม่นี่ได้เรียกนะไม่ต้องจุดธูปตักไม่ต้องจุดตักไม่ต้องจุดยังไม่ต้องธูปไม่ต้อง
แม่ จะมาอีกเหรอ
วันนี้ขอบคุณพี่ตุ้มจากร้านเรือนแพ
สวัสดีจ้า สวัสดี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 
ทำให้เรารู้อะไรรู้ไหมคะว่าจริงๆคนเราอ่ะอย่าดูกันแค่ภายนอก
จริงค่ะ
ดูเข้าไปในเนื้อในของแกแกเป็นคนตั้งใจแล้วก็ตั้งใจที่จะเป็นคนหนึ่งที่ปฏิบัติตัวอย่างมีความสุข
เป็นชอบไม่เอาความทุกข์ที่บอกว่าไม่อยากเป็นนี่ไงชอบมากเนี่ย
ที่ใครทุกคนก็หาว่าเขาบ้าแต่เขาก็บ้าจริงๆแหละ
โบวี่ก็อยู่กับเราสวยๆแบบนี้บอกจะลาวงการเพื่อไปบวช
เฮ้ย
เสียดายตายเลยช่วงหน้าคุยกันสักครู่ค่ะ
ทำมาหากินผู้หญิงทำมา
เมื่อกี้เราผ่านสมรภูมิความโกลาหลตอนนี้เรามาคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวโบวี่คะบอกพี่มาจะไปบวชชีตลอดชีวิต
ทำไม
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เลยคือโบเป็นคนชอบปฏิบัติธรรมแล้วปฏิบัติมา5 ปีแล้ว
หมายถึงว่าไปปฏิบัติคือไปทำยังไงลูกจ๋าหมายถึง
เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมใช่ปิดวาจาปิดมือถือแล้วก็นั่งวิปัสสนา
ไปบ่อยๆ
เลยค่ะ7 วันใช่ทำมา5 ปีแล้วแล้วก็ไม่ว่าจะรัก happy หรือรักไม่ happy ก็ไป
ได้อะไรบ้างจากการปฏิบัติ
คือต้องบอกว่าโบเป็นคนที่ขี้โมโหมากคือเมื่อก่อนอะถ้าโมโหอะมันโมโหแรงแล้วมันหยุดตัวเองไม่ได้ทั้งที่รู้ไม่ดีอะคือสามารถแบบกวาดของลงจากโต๊ะขว้างของใส่หน้าเหมือนนางร้ายในละครเรา เราทำอย่างนั้นจริงๆกรี๊ดอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยพอมาปฏิบัติแล้วอ่ะมันพอจิตมันเกิดกำลังไงมันก็เลยทำให้สามารถแบบวางมันได้
คนเราเนี่ยนะเมื่อจิตใจมันดีขึ้นแล้วเนี่ยทุกอย่างในตัวเรามันก็จะดีขึ้นนะคะ หน้าตาสดใส
ผิวพรรณสมองเสมอ
เพราะว่ามีผลมากเลยนะคะ ว่ามันทำให้ผิวสวยขึ้น
จริงๆหนูมีเคล็ดลับหรือว่าต้องดูแลตัวเองยังไง
โบเป็นคนดูแลตัวเองเรื่องนี้เยอะมาก เพราะว่าโบรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของงานเราเราทำเป็นหน้าที่แล้วมันติดเป็นนิสัยไปเลยแต่ว่า มันจะเจอปัญหาหนึ่ง อย่างฝ้ากระอย่างเงี้ยเวลาเราเป็นขึ้นมาใช่ไหมเราก็จะรักษาสักพักนึงมันกลับ
มาอีก
ใช่ไอเนี้ยเป็นอะไรที่มัน
เกิดจาก
กวนใจมากเลยอ่ะ
มันกลับมาอีกลูก
หนูเป็นอย่างเงี้ยประมาณ3รอบก็เลยไปปรึกษาหมอผิวเลยว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้คะแล้วหมอบอกว่าจริง ๆ แล้วว่าสาเหตุของฝ้ากระมันคือรังสี UV มันคือการที่เราไปเจอแดดหรืออยู่ในร่มก็จริงแต่ไอแดดเข้ามา หรือว่าเนี่ยไฟพวกเนี้ยนั่นแหละที่มันจะทำให้แบบว่าฝ้ากระเราขึ้นมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือต้องป้องกัน UV นั่นก็คือการทาครีมกันแดดแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาว่าทาครีมกันแดดแล้วสิวขึ้น อันเนี้ยมันแบบเหมือนทาไปแล้ว
หนูจะเลือกยังไง
อุดตันคือหนูก็พิถีพิถันเลือกแล้วก็ลองมาเรื่อยแล้วก็ล่าสุดมีตัวหนึ่งที่ใช้แล้วคือแบบ happy มาก
ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้ใช่ค่ะโบอาซันใช่แล้ว
ทำไมถึงเป็นโบอาซันอ่ะจ๊ะ
คือหนึ่งเลยเนี่ยเวลาทาแล้วอะสิวไม่ขึ้นเพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่กันแดดเฉยๆมันเป็นกันแดดบำรุงเนื้อของมันอะมันจะไม่เหมือนเนื้อครีมกันแดดที่ปกติเวลาเราทากันแดดแล้วมันจะเหมือนแบบเราเคลือบหน้าแต่อันเนี้ยทาไปแล้วอะมันเป็นเนี่ยมันจะซึมไปเหมือนครีมบำรุงผิวอะแล้วแบบมันไม่มีซิลิโคนมันไม่มีพวกแบบแป้งหรือซิลิโคนข้างในมันเลยทำให้มันไม่อุดตันค่ะอันนี้คือนำเข้าจากเกาหลี 100% เลยมาทาง packaging เลย
อ๋อหมายถึงมาทั้งหลอดมาทั้งกล่องอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
หนูไปรู้จักได้ยังไง
คือหนูเนี่ยได้รู้จักเจ้าของแล้วก็ใช้จนเจ้าของให้หนูเป็นพรีเซนเตอร์แล้ว
คุณจูนเหรอ
ใช่
คุณจูน
หนูรู้จัก
มาทุกครั้งเลยคุณจูนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณจูนมาทุกครั้งไม่เคยคุยด้วยเลยเชิญคุณจูนขึ้นมาบนเวทีกับเราดีกว่าคุณจูนเชิญค่ะ
ไปถึงไปเอาต้นเกาหลีเมืองไทย
ใส่ใจ
ก็มีเยอะนะจูน
โอ้โหพี่แหม่มรู้ไหมว่าจูนใช้เวลาเนี่ยเกือบ2 ปี
กว่าจะได้
ตัวนี้เหรอ
ไม่ได้ไปแบบว่าอยู่ๆแล้วไปที่เกาหลีเลยนะคะเปล่านะคือหาก่อนในไทย
ค่ะ
แต่ยังไม่โดนใจสำหรับจูนอะทีเนี้ยจูนก็ถามลูกค้าว่าทำไมถึงไม่ใช้กันแดดรวมทั้งจูนเองอะจูนก็ไม่ใช้กันแดด เพราะว่าจูนมีความรู้สึกว่าเหตุผลจูนนะเหนียวเหนอะหนะ
วอกด้วย
วอกรอยอุดตันแล้วก็
เหม็น
เหม็นด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าป้องกันได้จริงหรือเปล่าจูนใช้ใจทำนะพี่แหม่ม
เขานี่ไปจ้างโรงงานที่เป็น top five ของเกาหลีเลยนะจ้างทีมวิจัยอ่ะผลิตอ่ะแบบคิดค้นเฉพาะคิดค้นนะ2 ปีกว่าจะได้มาเป็นสูตรนี้แล้วเขาไปนี่ด้วยไปทดสอบที่สถาบันมันเป็นสถาบันแยกอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าสถาบัน KTR ของเกาหลี เพื่อเหมือนแบบทดสอบไว้เลยว่ามันกันแดดได้จริงไหมตามแบบ SPF 50
ส่วนใหญ่บางทีเขียนในหลอดแล้วล่ะ แต่พอเวลาไปเช็คจริง ๆ อาจจะมีเหลื่อมเหลื่อมไม่ถึงจริง นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งนี่ได้รับการรับรองจากสถาบัน
แต่อันนี้คือเราเช็คเลยว่าเป็นไปตามที่ข้างกล่องเขียนไหมเขียนไหม
ใช่แล้วก็กันแสง blue light ได้
ทุกอย่าง
จากหน้าจอ
และจริง ๆ แล้วไอ้ป้องกันแสง blue light เนี่ยค่ะจูนได้ส่วนผสมเขาเรียกว่าเป็นตัวราชาวดี คือดอกเนี้ยมันเป็นดอกเป็นสารสกัดตัวเดียวที่มีงานวิจัยว่าป้องกันแสง blue light ได้จริง
ทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมมันต้องได้ผ่านการใช้จริง
ใช่ค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนนะจูนจะบอกว่าจูนก็เห็นใจ เพราะเมื่อก่อนจูนหน้าปวกเหมือนกันพี่
จริงเหรอจริงเหรอ
กะฝ้าจูนเต็มหน้าและหน้าเหี่ยวหน้าดำ
มาทดลองกันดู
มาค่ะ
เขาบอกว่าคุณทาที่ผิวคุณนะ
ชุ่มชื้น
แล้วคุณเอามือล้วงลงไปในเม็ดโฟม
ค่ะ ทดสอบเลยว่าเหนียว
นี่ได้เลยเหรอคะได้
ได้เลยค่ะ
นี่
ใส่ไปแล้วเมื่อกี้
อาจจะมีก๋วยเตี๋ยวติดนะลูกนะอ้าวนั่นอยู่ในนิ้วคุณแล้ว
ไม่มี
ไม่มี จริงๆ ถ้ามันเหนอะนะคุณผู้ชมหาเม็ดโฟมเนี้ยจะติดผิวเราขึ้นมาเลย แสดงว่าอันเนี้ยเนี่ยเขาการันตีได้ว่ามันไม่เหนอะ
โอ้ถ้าขนาดนี้มาทั้ง bobby มาทั้งคุณจูนโปร
อย่าขอโปรจากโบวี่คุณขอผิดคนจากคุณจูน
วันนี้นะคะ จูนมาเอง จูนตั้งใจว่าถ้าทุกคนได้ใช้เซตนี้แล้วเนี่ยต้องรักจูนแน่นอน คือปกติเนี่ยนะคะ จูนขายตัวนี้ตัวเดียว 1,280 บาท
ค่ะ
แต่ยังไม่พอค่ะ ไหนๆมาแล้วนะคะ แถมไปอีก1หลอดค่ะ
เป็น2หลอดนี่อ่ะ
ค่ะ2หลอดนี้นะคะ แล้วก็แถมครีมที่จูนใช้อีกนะคะ
ครีมอะไร
night cream
night cream คือไม่ต้องไปซื้อที่ไหนแล้วค่ะ ลองเชื่อใจจูนดูว่าลองใช้เซตนี้ดูกลางวันเนี่ยคุณไม่ต้องทาอะไรให้มันเยอะแยะละทาบำรุงกันแดดตัวเดียว
จบ
แล้วกลางคืนทาตัวนี้เจลล้างหน้าใช้นี้จูนแถมให้ไปหมดเลย ทั้งหมดเนี่ยนะคะ จากราคาเต็มนะคะ 4,158 บาทนะคะ ฟังราคาดีๆนะคะ โปรนี้ไม่เคยให้ใครแล้วก็ให้เป็นของขวัญทุกคนจริงๆค่ะ ในราคา 1,990 บาท
วันนี้เท่านั้นคุณผู้ชม
นี่จะเข้าเนื้อหรือเปล่ายังไม่รู้
วันนี้เท่านั้นทั้งหมดรวมแล้วทั้งหมด 15 ชิ้น
ใช่
15 ชิ้นนะคะ เท่ากับว่าซื้อ 2 แถม 13 ค่ะ
ให้เป็นของขวัญค่ะ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตอนนี้ค่ะ โทรไปเลยนะคะที่เบอร์ 02 105 4488 นะคะ อีกรอบหนึ่ง 02 105 4488 นะคะ
มีไลน์ด้วยใช่ไหมลูก
@sun66 @sun66 นะคะ
คือ
กันแดดช่วยบำรุง
ไม่เคยเห็นโปรนี้มาก่อนนะ อันนี้เป็นเซ็ตของขวัญ
มีในรายการผู้หญิงทำมาหากิน
ที่เดียวค่ะ
นั้นที่เดียวเท่านั้น และเฉพาะในรายการเท่านั้นคุณผู้ชม
เท่านั้นค่ะ
ก็คือครีมกันแดดคุณได้ไป 2 หลอด night cream 1 หลอด รวมทั้ง
เจลล้างหน้า
อีก โอ้โหทั้งหมด
12 ซอง
15 ชิ้นคุณผู้ชมค่ะ
ราคาเต็มคือ 4,158 แต่วันนี้น้องจูนจัดให้เพียง
4,190 บาท วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่าน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะเรามาจากด้วยคำคมดีๆนะคะ จากพี่แหม่มค่ะ
อย่าเดินวนเหมือนนาฬิกา ให้เดินไปข้างหน้าเหมือนปฏิทิน วันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการผู้หญิงทำมาหากินได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายโมงตรงทางช่องวัน 31 วันนี้ทั้งหมดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ